สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้องเนาะ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ปู่โรงโม่ครับผมเนาะ เข้ามาแล้วสองสามงวดติดแล้วพี่น้องเนาะ งวดนี้ฝันให้มาสามตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็เลยจะมาย้ำให้โค้งสุดท้ายจะมีเพิ่มเติมบ่ รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันครับ
ครับ
ครับผมเนาะ
เอาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่โรงโม่ครับ FC ครับ
ปู่โรงโม่พี่น้องเนาะ
ปู่โรงโม่งวดก่อนนี่เข้าทั้งสองตัวบนสองตัวล่าง สามตัวไหมเนาะ
เข้าสามตัวครับ
สามตัวบนสองตัวล่าง
สองสามงวดแล้วพี่น้อง
ครับ สองสามงวดมาแล้ว มีงวดที่แล้วก็ยังว่าสองตีนยังลูกพลาดเนาะปู่เนาะ ปู่มีฝันเพิ่มเติมบ่ปู่ หลังจากปู่ปล่อยเลขชุดนี้ออกไป ปู่ฝันยังบ่ปู่
มีฝันอยู่
ว่าฝันว่าไงปู่
ฝันว่าได้ลงอาบน้ำ ฝันว่าได้ลงไปในบ่ออาบน้ำ น้ำใสงามงาม
โอ้
พระสององค์ลงไปอาบน้ำ
พระสององค์ลงไปอาบน้ำ ไปสรงน้ำมาต่อ
ลงไปอาบน้ำอยู่ในบ่อนี่
ครับผม
ลงไปอาบน้ำอยู่ในบ่อ น้ำใสงาม
ครับผม
เอาน้ำคือเป็นสองห้องสิ น้ำคือว่า
โอ้
น้ำคือเป็นสองห้องสิ ซั่นว่า บ้าว่าซั่น ห้องนั่นว่าเฮ็ดหยังไงอาจารย์ว่าซั่น ห้องนั่นก็ว่าจะกินเพิ่นว่า
โอ้
บ่อนั่นก็จะกิน บ่อนี่คนอาบว่าซั่น เพิ่นว่า ลงไปอาบน้ำ น้ำงามงาม พอดีก็เลย บ้าว่าซั่น อาจารย์ได้เลขตัวใดบ่ว่าซั่น เอ้า ก็บ่มีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า บ่มีแล้วเลขก็ดีว่าซั่น แต่มีแต่เขามาบอกว่าซั่น เขาบอกว่าจังใดอ่ะ เขาว่า เอา เขาก็บอกว่าพระเฮาเพิ่นว่า น้ำของพระ น้ำของพระเพิ่นว่า น้ำของพระ
ครับ
พระมันเป็นหยังว่าซั่น เอ้า พระก็เป็นเจ็ดเป็นแปดไปว่าซั่นว่า
เออ
พระก็เป็นเจ็ดเป็นแปดตัวว่าซั่น เอานั่นละเพิ่นว่า เอานั่นละเพิ่นว่า ก็ตัวนั่นละเพิ่นว่า
โอ้ พระเป็นเจ็ดเป็นแปดเท่านั้นละวะติ
พระเป็นเจ็ดเป็นแปดต้นตัวว่าซั่น
ครับผม
บ้านพอดีก็เลยว่า เข้ามามีสององค์เท่านั้นเด้ ลงมาอาบน้ำบ่อสานี่ บ่มีผู้ใดสิกล้าลงมาอาบได้ว่าซั่น
โอ้
มีแต่เฮาสองคนเท่านั้นเด้ลงอาบนี่ว่าซั่น เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลย ผมบ่มีอันอาบน้ำเด้อซั่น นี่ผมอาบเสียซั่น บ่ละเหือบ่ต้องปาดอกเพิ่นก็
อืม
นั่นไปพาผู้นึงอาบตาเพิ่นเลยเอาผ้ามานุ่งนุ่งลงอาบนำกัน
โอ้ครับ
สองคน
อืม
ขึ้นมาจากน้ำ เพิ่นว่า อย่าลืมเด้อล่ะเพิ่นว่า
เออ
อืม
เฮาพากันน้ำเจ็ดน้ำแปดนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้
พาน้ำเจ็ดน้ำแปดเฮามีสองคนนี่
อืม
เฮามีสององค์ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
โอ้ปู่ก็เลยว่า ลงอาบน้ำแล้วเพิ่นก็ยังมาย้ำอีกอยู่
เพิ่นมาย้ำอีก
อืม
อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาก็มาย้ำอีก
อืม
แต่ว่าเลยคิดว่ามันสิ เป็นอีหยังสิดอก
อืม
แต่หั้ง มาคิดว่ามันสิบ่แม่นแปดตัวนี้ดอก มันสิเป็น8 1เป็นจั่งซั้นเพราะว่าน้ำลงเล่นน้ำ
เออ
ลงเล่นน้ำมันสิเป็น81เป็นจั่งซั้น
โอ้สองตัวนี่สิเป็น81
เออ
น้ำหนึ่ง
สิเป็น 781เป็นจั่งซั้น
โอ้ 781บ่มัน782
อืม
สิเป็น781
อืม เพิ่นคือว่า
พอถึงพระสององค์นี่ บ่เอาสองเอาหนึ่งเพราะว่าน้ำ
โอ้
ลงเล่นน้ำ
อืม
781ว่าที่ปู่
แล้วเอาว่า81 781นะ
อืม เอา
เพราะว่ามันพระสององค์
เออ
บ้าน มาก็เลยมา ฝัน ว่าผู้หญิง
เออ
ฮะ
มาเมื่อคืนหนึ่งมาฝันว่าผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงมันนอนอยู่ นอนอยู่เอา เด็กน้อยเอาลูกมานอนเฮียงข้าง
อ่า
เอาลูกมานอนเฮียงข้างไว้
ครับผม
เอาลูกมานอนเฮียงข้างไว้
ผู้หญิง อืม
เอาลูกมานอนเฮียงข้าง
ครับ
ไปว่าห่วยมันสิเป็นปัญหาเป็นไห้เป็นตาเป็นปัญหาแท้
อืม
คือบ่บอกเป็นตัวแนวซั่น
ครับ
เอาผู้หญิงก็เป็นหยังว่าซั่น
เออ
อืม
ผู้หญิงก็น้ำสี่ตัว
เออ
เออ
เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งตัว
เออ
โอ
โอ้ยมันแม่นบ่บ่เป็นนะบ่เป็นไปจังซั่นนะซั่นว่า
้
เออ
อ่า
อืม
ไปว่าซั่น คันบ่รู้จักอีหลีก็บ่อันนี้อีหลีก็ไปเอาซะ
เออ
224ว่าซั่น
โอ
โอ้
และเส้ด็จขึ้น
อืม
โอ้ ไปเอาซะ
บอกเป็นตัวเลย
และเสด็จขึ้น 224ว่าซั่น
อืม
อ่า
อืม
เอาว่าซั่นดอกว่าที่สิไปว่าซั่นเนาะ กูมั่นใจ41มันมาบอกกู224จังได๋ซั่นดอกว่า
เออ
อ่า อืม
โอ้ มาบอกเป็นตัวว่า224ได้เป็นบอกปู
เออ
อืม
มันเป็น224ว่าซั่น
อืม
เอออัน41กันบ่แม่น
เออ
เออเล็กน้อยนอนนำเพียงกันกับผู้หญิงอะนะ
เด็กน้อยกับผู้หญิงนอนแม่กับลูกนอนเฮียงกัน
อ่า
ว่า41มันตี41
โอ้ครับผม
มี4คือกันอยู่
เออ
แต่41สิเป็นเลขล่าง
เออ
41สิมาล่าง
โอ้
อืม
41สิมาล่าง41
โอ้ปูว่าได้ว่า41สิมาลาง
อืม
แต่ไปลงอาบน้ำนี่782บ่แม่นเป็น781
781สนลงอาบน้ำ
โอ้ครับผม น้ำมีสองบ่อบ่อหนึ่งเอาไว้กินบ่อหนึ่งไว้อาบพระสององค์
อืม
พระสององค์ลงอาบน้ำ
ครับ
อืม
แม่บ้าน
ครับผม
อืม
มื้อนี้อยากมาเบิ่งหลุมนำว่าซั่นว่า
อยู่ดอนบุรพี
ครับ มาเบิ่งหลุมอุกกาบาตนำเพิ่นบ่เคยเห็นหลุม อ้าว
อยู่แตบ้านหลายก็บ่ดีเด้แม่ต้องออกไปหาเปิดหูเปิดตาเนาะ นำเพิ่นไหวออกไปหาเปิดหูเปิดตา
อ๋อ
FC ครับผม
อยู่แตบ้านแล้วก็บ่ดี
ปู่ฝันเตียวน้ำเด้อครับ FC ครับโค้งสุดท้ายฟันธงแล้วเนาะตั้งแต่ต่องวดปู่ให้มากคือ021ปู่มาฝันเพิ่มอีกบัดนี้ครับ มาฝันเพิ่มอีกครับเพิ่นว่ามันไปออกล่าวแล้วว่าซั่น 2112นี่นะครับว่า781ครับพี่ครับผม เพิ่มเติมคือ781กับ224ครับ แล้วก็แม่กับลูกนอนเฮียงกันอยู่คือ41ครับพี่ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ
ต่อไว้ครับพี่ครับผม
ครับหน้าจอครับผมเนาะสำหรับปู่โรงโม่เนาะพี่น้องเด้อ
ครับ
โค้งสุดท้ายได้มาตามงวดนี้ครับ
ตามโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่ครับผม โชคมาดับเบิลเป็นเศรษฐีนะครับพี่ครับผม
เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม เนาะเอาแคปหน้าจอครับผมสำหรับแนวทางปู่โรงโม่ครับผมเนาะ224กับ4นะครับโค้งสุดท้ายได้เพียงเด้อ เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม